ก็จะเป็นนะครับบรรยากาศนะครับ ยามหน้าหนาวนะครับที่อ่างเก็บน้ำวังนองนะครับ ที่ตำบลภูเขาทองนะครับ ก็จะเป็นนะครับทะเลอีสานนะครับช่วงนี้ก็จะมีน้ำนะครับเยอะเลยนะครับลมพัดแรงด้วยนะครับ เดี๋ยวพาขี่รถนะครับชมวิวนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นนะครับหน่วยพิทักษ์ อ่างเก็บน้ำห้วยวังนองนะครับเป็น นะครับ เป็นหน่วยพิทักษ์ป่านะครับป้องกันไฟป่านะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเขตอำเภอหนองสูง นะครับจังหวัดมุกดาหารฝั่งนี้ก็จะเป็นเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีลมนะครับพัดแรงหน่อยนะครับ ก็ไม่เหมาะกับการเล่นน้ำนะครับก็ ข้างหน้าก็จะมีนะครับเป็นศาลาพักนะครับไว้สำหรับนั่งพักผ่อนหรือว่าดื่มน้ำกินข้าวนะครับที่หน่วยพิทักษ์อุทยาน นะครับป่าห้วยวังนองเนาะ ตรงข้างหน้าผมแล้วก็จะเป็นนะครับผากิ่วลมเนาะ ก็จะเป็นเขตร้อยเอ็ด มุกดาหารนะครับก็จะเป็น นะครับจุดชมวิวเนาะ ก็จะเป็นนะครับจุดถ่ายรูป นะครับแล้วก็จุดชมวิวเนาะ เป็นผากิ่วลม ร้อยเอ็ดมุกดาหารนะครับ วัดผาพยอมนะครับแล้วก็ ข้างหน้าก็จะเป็นนะครับ วัดภูจ้อก้อกังหันลม บ้านล่มเกล้านะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น นะครับผานางคอยนะครับ มีสะพานเดินด้วยนะครับ ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ บรรยากาศก็ ร่มรื่นดี ตัวนี้ก็จะมี ที่นั่งเล่นด้วยนะครับถ่ายรูปนะครับ ก็จะเป็นวิว สวยอยู่นะครับ เดี๋ยวเดินไปที่จุดชมวิวข้างบนเนาะตรงที่ไม้ นะครับ ก็จะเป็นหน้าผาลงไป ข้างล่าง นะครับ ก็จะมีบ้านคน เป็นเถียงนานะครับ เดี๋ยวเดินไปข้างบนนะครับไปดู นะครับจุดชมวิวเนาะ รู้สึกว่า ไม้ตัวนี้จะทำใหม่นะครับ น่าจะทำ ไม่กี่เดือนนะครับ แต่ก่อนก็จะเป็นไม้เก่าๆตรงนี้นะครับ จุดชมวิวนะครับข้างหน้า วัดผาพยอมหนองสูงใต้นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นกังหันลมบ้านล่มเกล้าแล้วก็วัด ภูเจ้าก้อหลวงปู่ล่านะครับ ภูเล็กก็จะเป็นภูกระโล้น แล้วก็ไปตอนนี้ก็ไปวัดถ้ำส้มนะครับ แล้วก็ วัด ข้างหลังภูเขาลูกนี้ไปก็จะเป็นวัดภูผาแดงเนาะ ก็สามารถใช้รถมาได้นะครับมอไซค์รถใหญ่เนาะทางขึ้นมานะครับเจดีย์ผาน้ำทิพย์ ตรงมาเขียนป้ายบอกว่าผาหมอกมิวาย นะครับก็ตรงมาประมาณ น่าจะ 5-6 กิโลตรงสวนพฤกษาศาสตร์แล้วก็เลี้ยวขวานะครับผากิ่วลมผานางคอย ถ้าตรงไปก็จะเป็นผาหมอกมิวาย นะครับจุดนู้นก็จะมีอาหารเนาะ ก็จะชมได้แค่นี้นะครับ มีชิงช้าด้วยนะครับข้างหน้า ผมนะครับ ก็จะมีจุดนั่งเล่นนะครับเป็นโต๊ะเนาะ ทางเข้ามานะครับผม โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับที่ผากิ่วลม เป็นรอยต่อนะครับร้อยเอ็ดมุกดาหารหนองสูง แล้วก็อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับบรรยากาศก็ดีด้วยครับผม ก็เชิญมาเที่ยวได้ มาชมธรรมชาตินะครับผม